สวัสดีครับพี่น้อง นี่ครับ ต้มปลาดุกครับปลาดุกยักษ์นะครับ ได้ปลาดุกใหญ่มาครับนี่ นี่บักอีตู้ครับ นี่อีตู้แหล่ครับบักอีตู้อันนี้อีหอมกว่าบักอีตู้ไอ้อีตู้แหล่นี่อีหอมกว่าอีตู้โคราชเด้อพี่น้อง แต่ว่า มันมันเป็นดอกแห้งครับ คันเราบ่เด็ดดอกแห้งมา มันก็สิตายไปครับ แล้วคันเราเด็ดดอกมา มันก็สิแตกใหม่ครับ เอ่อ เพิ่นเอิ้นว่าแต่งสาวพี่น้อง แต่งสาว นี่ครับ ดอกแห้งบ่แห้งอิหยังก็ช่างครับ เด็ดดอกมันออกมาพร้อมพี่น้อง นี่ครับ เอามาทางก้านเลยครับ มันก็ถิ่มเบ๊ะลงไปจั่งซี้ครับ นี่นี่มันก็ยั่วยั่วยั่วนี่ครับนี่ยั่วนี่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 ครับนี่หัวกินไข่ก็ใส่ทั้งหัวจั่งซี้ครับ ทุบเป๊ะๆแล้วก็ถิ่มปั๊บลงไปโลดพี่น้องนี่เบ้ยแซ่บเกินนี่บ่มีเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็ผัดถั่วงอกครับนี่ ผัดถั่วงอก นี่ต้มปลาดุกครับ ต้มปลาดุก โอเคครับจั่งใดก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่มาติดตามผมหรือจั่งใดก็ช่างครับ ที่เข้ามาเบิ่งมากดไลค์กดแชร์มาหยังก็ช่างครับ ให้สุขภาพแข็งแรงโชคดีมีชัยร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ